สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับ อัปเดต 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 อัปเดตครับพี่น้อง อัปเดตจักหน่อยครับ ขณะนี้เวลาตี 2 นะพี่น้องเด้อ ตี 2 ครับ หลังจากที่เฮ็ดคลิปไปว่างานการมีคนโทรเข้ามาครับพี่น้องครับ ว่าอยากเลี้ยงของเย็นๆให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
มา
ผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพฯ แล้วก็ทีมงานจอ LED ครับ
เลือกเอาเลย อยากได้อะไร
น้องบิวครับ น้องบิวตี้ครับพี่น้องครับ
บิว เออ
เรียกว่าได้ติ มันนอนบ่หลับแล้ว ไว้ตะมิวบ่ได้ติ
ฮะ สี่คน
ฮะ
ครับผม
ตะมิวมีติ ตะมิว
ตะมิว
เขาเลี้ยงเครื่องดื่ม
เซิร์ช เซิร์ช เซิร์ชครับ สปอนเซอร์นะครับ นี่ครับ
โอ้ สปอนเซอร์สินอนอยู่ไหม
มาแล้ว โค้กก็มี ตุ้ยมา
เป๊ปซี่นี่ เอา ส้มนี่ก็ได้หรอกว่า
สวัสดีครับพี่ไพครับ สวัสดีครับ มาฮอดจักโมงจักยามนี่ครับ
ผมมาฮอดบาง 10 นาทีนี่แหละครับ ลุงตู่ครับ
โอ้ ขณะนี้ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั้งไหนล่ะนี่ครับ
น้องบิว น้องบิว
บิวเฮานี่เด้
โอ้ บิวตี้
เพิ่นเฮ็ดจออยู่นะ
โอ้
เพิ่นได้เฮ็ดจอ เพิ่นบ่ได้มานำ เพิ่นก็เลยฝากเงิน เห็นว่าทีมงานมันเฮ็ดงานเมื่อยก็เลยฝากเงินมาเลี้ยงครับ
โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบใจเฮา
ตอนนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯแล้วครับ
อยู่กรุงเทพฯ
ครับผม
เห็นทีมงานเฮ็ดงานจังซี่ก็ดีเด้อ เร็วดี
ครับผม
เนาะ
เร็วอยู่ครับทางนี้ แต่ว่า
ฮะ
อันนี้แล้วกับบัดนี้ก็เหลือประดับพ่อหน้าครับหลาย
เอาก็ซอยกัน ซอยกัน ซอยกัน
ขอบคุณครับ
ครับผม รู้จักว่าผู้ใดนี่เสื้อนี่ แผนกจอนะที่ว่าอย่างน้องบิว น้องบิวนะ
จักบ่บิว
อ๋อ บิวบ่
บิว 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 บิว
บิวโทรบอกตอนเย็นอยู่ เออ แต่ว่าดึกแล้วบ่ได้โทรบอกเพิ่น
เออ
เพิ่นบ่ให้โทรบอก
ขอบคุณครับ บิว
บิว
มาบ่นี่ มาบ่นี่ มาบ่นี่
มาอยู่กรุงเทพฯ ผู้
บ่
กรุงเทพฯผู้
ทันบ่ล่ะ
ฮะ
ทันบ่ล่ะ
คือสิบ่ได้มาดอก เด้ แต่กำลังแรงเชียร์แรงใจให้ว่าตอนนี้
มา มา มา
มา มา มา
มา สวัสดีค่ะ
เอา จัดไป จัดไป จัดไป
มา เอา
เพิ่นว่าเอาแล้วละกะ ให้ถ่ายโครงถ่ายคลิปไปเบิ่งเด้อ เอาไปได้จักคนน่ะ จัดไป จัดไป
เอาเลย เลย
ไม่ดีถึงบ่ล่ะ
พอบ่ล่ะ เอาไปตะกวนแม่
พอ พอ พอ
มาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวทางนี้แน่ครับพี่น้อง หลังจากที่ทีมงานพักยกปลาแขกมา ปลาแขก ดบ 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 ปลาแขก
ได้แล้ว ได้แล้ว ให้เขาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้
เบิ่งเวทีจักหน่อยนะพี่น้องครับ นี่ ผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมงครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ผ่านไป 3 ชั่วโมงกะ รู้สึกว่าเกือบแล้วนะพี่น้องนะครับนี่ ทั้งโครงข้างก็ขึ้นไปแล้ว แต่โครงหลังขึ้นไปแล้ว เหลือแต่โครงจอครับพี่น้องครับนี่ครับ ฮะ ปามาสิมาบ่ คือซื้อเนื้อมาจุได้ ใครมาซื้อนุ่มมาจุได้เลย
โอ้ย กับข้าทางลูกเคยไปบ้านนั่นนั่น
<laughs> ปลาสายเอายังปลาสายปลาสายพักยกก่อน เดี๋ยวเป็นลมนะเป็นลมนะ ฟอหน้าจะไม่ได้เริ่มนะฟอหน้าจะไม่เริ่มนะนี่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดโค้งไปที่เรียบร้อยแล้วบรรยากาศสิฟอหน้าต่อ ขณะนี้เวลาตี 2แล้วครับพี่น้องลมกับพัดเย็นวีวีอยู่ครับพี่น้อง พี่ไพ่กะมาฮอดแล้วครับกับทีมงาน น้องวุฒิแล้วก็น้องยังก็อัพน้องยังก็อีกผู้หนึงนะ ฮะ น้องยังก็ น้องเอิญครับ ผู้เด้อของแจกของอันยุอัน เซเว่นป้าหน่อยเด้อเพิ่นแจกของอยู่นะ นะครับมาให้กำลังใจทีมงานสร้างไพ่ ปกติแล้วเฮ็ดงาน45คนบ่ได้พี่น้อง45ก็คือว่า ทีมเวทีก็ประมาณ18 20คนทีมเวทีนะครับ แล้วก็สิเป็นทีมสลิงก็3ทีมจอก็6ทีมประดับก็15รวมแล้วก็ประมาณ45คนหมดแล้วพี่น้อง แต่มา ฤดูกาลนี้เพราะว่าเป็นช่วงโควิด คนก็อยากมายากแน่ก็เลยลดเหลืออยู่ประมาณเกือบ15คนครับพี่น้อง <laughs> สู้ๆไปพร้อมกันครับ เพราะว่าออกงานนี้แล้วก็จักสิได้ออกอีก ตอนไหนสิได้ออกอีกครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยป้าแขก ถอดเสื้อถอดเสื้อป้าแขก ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
เจ้าภาพเครื่องดื่ม
น้องบีมน้องบิว
น้องบีมน้องบิวขอบคุณหลายๆ
สุดยอดสุดยอด
ที่เป็นเจ้าภาพ
เพิ่นมาบ่ได้แผนกจอนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆปีใหม่นะขอให้โชคดี
ครับผม
จงเจริญ
เดี๋ยวเบอร์สิโอนเงินค่าจุมาให้อีกเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวตามมา
โอเคโอเคโอเคคือมาจุมื้อนี้
จุมานี่เพิ่นว่า <laughs> เงินยังบ่ออกเพิ่นว่า
ไม่คือว่ากินยังเดิมมา กินยังเดิม
<laughs> เดี๋ยวได้แผนกจุนี่คันน้องตุ้ยมากไม่ต้องย่านนี่ได้กินดีขนาดนี้นี่ FC แฟนคลับหลายแล้ว
ผมไม่มี
ก็ได้ยินข่าวว่าเปิดช่องแล้ว
ผมก็เปิดเล่น
เอามีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ๆมัน200-300นะครับ
เอามานี่มันเปิดอยู่สาวน้อยบอกบอสโจนี่
ผมไม่มีหรอก
เดี๋ยวก็ได้มาไลฟ์ทรงไลฟ์สดได้ตรงนี้พูดเป็นกระแสแรงนี่
ก็มานี่ก็ไม่ได้ไลฟ์ครับ ก็มาเป็นธรรมดาครับ
เออ ในการครับอ่ะตามมาพี่น้องครับ
ลุงทำไมลุงยิ้มออกแล้ว
หืม
ใช่แบบนี้ยิ้มแล้วเหรอยิ้มออกเหรอ
ยิ้มออกอยู่แต่ว่าตอนเรือเหรอ สงสัยจะค่ำเหรอ กว่าจะได้กลับบ้านเราก็สงสัยจะค่ำเหมือนเดิม อย่ามาธรรมดาได้เลย3 ชั่วโมงในขนาดนี้ไม่ต้อง3 ชั่วโมงได้นี่ ปกติแล้วนะที่เขาตั้งนะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะเขาก็ ซ้ำนี่นะพี่น้องอันนี้เขา3 ชั่วโมงคนมาหน่อยเนาะ คือว่าครับ แล้วก็คนกับว่าเป็นงาน คนขึ้นมองสูงกะบ่ค่อยเป็นบ่ค่อยเก่งปานใดครับพี่น้อง อันนี้ก็ทีมงาน หัวหน้าหนุ่ยนะครับเนี่ยต่อไปเพิ่นก็สิได้คุมเวทีนะครับเบิ่งแล้ว
ไป ไป
เพราะว่า เพิ่นฮู้จักได้ว่าเอาตัวใดใส่ตัวใดเพราะว่า
ยัง
ตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดวีซ่าให้เพิ่นอยู่ครับ <laughs> ป้าหน่อยก็เป็นอันลุกตื่นมองกล้องครับพี่น้องที่แรกนอนหลับโกรคอกก็ได้ พอได้ยินว่ามาเลี้ยงน้ำรถ ลุกกล้องแก้งไว้ไปนะครับขอได้ขายของ ว่าไงป้าหน่อยถูกหวยรวยเบอร์ไหมครับสวัสดีครับ ไม่ถูกเลยบ่โอ้ยไปหมานเลยเนาะ เพื่อดากไม่ออกไม่มีตังค์เนาะ <laughs> หนาวไหมหนาวไหม
หนาวเลยลม ลมลมลม
หลับไหมเมื่อกี้นอนหลับไหม
ไม่หลับหรอกได้ยินเสียง
บอก
เสียงดัง
เออ ผู้สาวทางไหนไปลอยมาขึ้นรถ60 ล้อบาทเนี่ย สวัสดีครับคุณนาย โอ้หมอนวดประจำวงสาวน้อยมาแล้วพี่น้อง หมอนวดหมอนวดมาแล้วหมอนวดมาแล้ว <laughs> ไปทางไหนครับซุมื้อนะครับ อยู่บ้านบ่อ๋อ นึกว่าลงไปหาทำงาน อยู่บ้านเนาะ
ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปไหนเลย
ครับผม โอ้
สบายดี
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไปเรื่อย
ๆเรื่อยๆ มาพร้อมกันนี่บ่แต่ว่าอยู่ในรถบ่คือไม่เห็นหรือเพิ่งมา
มาตั้งนานมาพร้อมกันนั่นแหละ
โอ้ นึกว่ามาพร้อมพี่ไพ ป้าอ้วนไปไหนนอนแล้วบ่ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยขณะนี้เวลาตี 2นะพี่น้องเด้อครับ ตี 2ตี 3ตี 4เห็น ทาง หัวหน้าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเวทีให้มันแล้วก่อนครับพี่น้อง เอาเวทีให้มันแล้วมื้ออื่นก็ จังสิพักจักหน่อยมื้ออื่นตื่นขึ้นมาก็สิเอาประดับต่อเพิ่นว่าครับพี่น้อง ประดับกันคนหลายก็ซอยกันหยุมข้าวเดียวก็ บ่โดนนะครับ แต่มันขึ้นยากอย่างเดียวขึ้นยากนำสลิงนี่ครับพี่น้อง สลิง <laughs> สลิงนี่คือว่าคนสูงคนขึ้นความสูง มันหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีคนขึ้นความสูงได้มีอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง อันสั้นซีสั้น ฮอดสั้นซีเนี่ยพอได้อยู่ครับไปซอยกันตั้งฮอดสั้นซีได้อยู่บัดนี้ สั้น5สั้น6เนี่ยขึ้นได้ผู้เดียวครับ ต่อไว้สั้นซีแล้วก็ให้ทีมงานช่างไพ่อีกผู้หนึงนะครับพุทธจอยน่ะซิโลน่ะ สิต่อสั้น5สั้น6ขึ้นไปครับ อันทีมงานนั่นที่บ้านน้ำกันเนี่ยต่อได้แค่ฮอดสั้นซีเนี่ยขาสั้นพี่น้องเด้นี่ ต่อได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องสั้นๆซ้ำนี้นะครับ บัดนี้ก็สิถ่าอีกผู้หนึงนะ ขึ้นไปต่ออีก แต่บัดนี้สลิงอัน กับขั้นหน้านี่สำคัญนี่มันสิเป็นขั้นยาวๆนะมันต้องได้ขึ้นสองฝั่งเนี่ยบัดนี้มันผู้ใดสิกล้าขึ้นนะอีกผู้หนึงนะพี่น้อง
กล้าขึ้นมา
<laughs> ยอมอย่างเดียวแล้วมันสูง เก็บวิธีเมื่อกี้เนี่ยก็มีปลาซุกได้ ซอยขึ้นหัวหน้าซุกนะครับพี่น้อง อายุหลายได้นะครับ50กว่าเพิ่นให้ขึ้นโอ้ หนังล้านปาน ว่าของเล่น นี่ อันนี้ก็สิเป็นประดับครับ ประดับกับกล่องไฟ นี่รถคันนี้นะครับพี่น้อง อันนี้รถลุงตู่ก็สิเป็นแผนกคานสลิง ป้ายไฟ แล้วก็ฟอหน้าครับ อีกคันหนึ่งก็สิเป็นแผนกจอ กับกล่องสปอนเซอร์ครับ แผนกอ้อมสังกะสีครับ สามคัน ยังบ่ทันแตะต้องหยังครับ ตอนนี้เอาของเวทีเลยมันแล้วก่อนครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ ทยอยถ่ายคลิปไปเบิ่งครับพี่น้อง บางคนก็ว่าถ่ายคลิปลงบ่อยๆหน่อย อยากดูความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยกัน ตอนตั้งเวที มีโอกาสก็พักยกก็ถ่ายเบิ่งครับ บ่แม่นว่าย่างเลาะซื่อบ่เฮ็ดการงานนี่ เฮ็ดเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดนำกันหมดซุคนนี่แหละครับ ถึงเวลาพักผ่อนกินน้ำแล้วก็ถ่ายคลิปไปเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ